นไปแล้ว 250 ล้านเยนก็คือ 100 ล้านบาทนะฮะก็เพื่อนๆลองดูเนี่ยใช้ความหรูขนาดนี้นะฮะมันจะมี 2 ฝั่ง ลงทุนไปแล้ว 250 ล้านเยนดูเนี่ยวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยนะฮะการตลาดของเขาเป็นยังไงเขาประสบความสำเร็จในประเทศญี่ปุ่น แต่มาเปิดที่มาเลเซียนะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามียอดขายอยู่ 3,500 ล้านเยนนะก็คือพันล้านกว่าบาทนะฮะ ดูไหมอยากดูเจ้าของไหมหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนดูห้องนี้นี่คือห้องส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งไปทางนี้ครับไปดูครับ โอ้โห นะบริษัทนี่ นี่คนนี้นี่ไงนี่คือเจ้าของ เจ้าของฮะดูใส่ชุดธรรมดามากเลยนะเดี๋ยวเราคุยกันว่าเพราะอะไรถึงมาแบบนี้เดี๋ยวผมขอโคจิมินิดิสเหรอ <coughs> มาดูเนี่ย นี่ฮะ ดูดิ มาดูเนี่ยทางเข้าเนี่ยฮะ หรูไหมหนังทางเข้าเนี่ยโอ้โหแบบ ดูดิไม่มีใครอยู่เลยอ่ะนะฮะเล่นอย่างเงี้ยแล้วสามารถเนี่ยดูนะฮะว่า ไม่มีใครอยู่เลยทั้งเราดูทั้งทุนไม่หนาจริงอะอยู่รอดไหมเนี่ย นะนี่กำลังจอยักษ์นะทีวีจอยักษ์อย่างนี้เลยนะฮะ เข้ามาอยู่เนี่ยแล้วอยู่ในเมืองใจกลางเมืองของกัวลาลัมเปอร์นะฮะไม่รู้ดูดิ <coughs> ผมเข้ามาดูเนี่ยนะฮะเล็กไปเลยฮะตัวผมเล็กไปเลยฮะเล็กไปเลยไหมฮะเดี๋ยวผมจะดูด้านนู้นคือเล็กเลยอ่ะ นะฮะ อย่างนี้เลยฮะเพื่อนๆมันเข้ามาดูเนี่ยฮะ เล็กไหม เล็กไปเลยฮะ ดูดิว่าเขา นะลงทุนแบบนี้ นะฮะลงทุนแบบนี้ ไม่มีลูกค้าเลยลงทุนไปแล้ว250 ล้านเยนก็คือ100 ล้านกว่าบาทลองคิดดูครับว่า ถ้าทุนไม่หนาจริงจะอยู่รอดได้ไหมแล้วนี่คือเมืองอะไรไหมฮะ เมือง ของคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามอ่ะ แล้วคนที่มาเที่ยวเนี่ยมี คนที่ ชอบที่เนี่ยมี ขนาดไหนแล้วเขาอยู่รอดได้ยังไง ใช้เวลานะใช้เวลาเนี่ยประมาณ เท่าไหร่ แล้วเขา มาก่อตั้งใหม่เขาบอกว่ามีเพื่อนเขานะฮะเพื่อนเขาเนี่ย มาทำ ธุรกิจที่นี่ก็เลยอยากจะมาทำที่นี่ดู ลองคิดดูถ้ามาประเทศไทยจะเจ๋งขนาดไหน ลองคิดดูถ้ามาที่ประเทศไทยจะเจ๋งขนาดไหน เพื่อนๆลองคิดดู นะฮะ ประเทศไทยทุกคนไม่ได้นับถือนะทุกคนสามารถเที่ยวได้อยู่แล้ว โอ้โหเสียดายมากถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย มันมากเลยเขาบอกธุรกิจเกี่ยวอะไรฮะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแบบ คน มาทางนี้ก่อนนะ เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวเรื่องอะไรฮะ คน คือสามารถเจอกันระหว่างคนไทยคนญี่ปุ่นคนอะไรมาเจอกันเป็นที่สถานที่นั่งเจอกันอย่างนั้นนะฮะ <coughs> วันนี้เนี่ยได้ชม ร้านที่เป็นแบบนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมต้องกลับประเทศไทยแล้ววันนี้มาแป๊บเดียวนะครับจะให้ผมเนี่ยช่วยดูว่าทำยังไงให้มีการตลาดทำยังไงให้มีลูกค้าเยอะๆนะฮะ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ลงทุนเยอะขนาดนี้ ถ้าทุนไม่หาจริงอยู่ไม่รอดนะโอเคมาละโอเค เจ้าของ มาดู จ้ะ โอเคอันนี้ผมขอประชุมกับเจ้าของต่อนะฮะนี่เห็นเจ้าของไหมฮะじゃあここで話しますね。なんでこんな角っこで
インタビュー
やるんです。いや、インタビュー、いや、インタビュー、インタビュー。นี่คือเจ้าของนะฮะนี่คือเจ้าของ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่องราวจะมาเล่าเรื่องราวเป็นยังไงจะมาเล่าอีกทีครับเพื่อนๆติดตามนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายแล้วまた話しましょうって今ちょっと打ち合わせしたいからってみんなバイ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 。 OK です。